ทางรถไง
ตกสาได้อิง มือมือ
อ๋อ
คือบ่ไฟบ่ บ่ไฟดอกปลามันบ่
อืม
อ่ามันนิ่งแล้วไงบ่ดิ้น อือเนี่ย โอ้โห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 
ออกซ้ำ
มันอยู่ที่มันอยู่นอกแหพี่
เอามันบ่เข้าเหียติ
เออ ตกว่าถึงมัน
ฮึเนี่ย
ว่านไปจ้า
อึอะอึอะ
เขาคอบ่
ตื่นเต้นเนี่ยโอ้ยหัวมีผู้จับวิดีโออีก เอาแล้วเด้อบาดนี้เอาแล้วติ สุดแล้ววัน สุดใหญ่ตัว
เบิ่งเบิ่งรายการมันงมเหียยังไง
โอ้สาวเซ็กซี่กูลงหนองซะเนาะ
ผู้สาวลาดพร้าว
มาก็กิ่งลงหนองกันแล้วว่าเห็นเดี๋ยวเห็นว่าเขาออกมือเช้าโทรทัศน์ อีนั้นขาตัวตายว่ากันไปช่วยเกือบตาย โอ้หน้าพวกกระดองกระดอง